ลุง เขียนว่ายูเมะเหรอ เอาเอาวิญญาณเอาวิญญาณเอาวิญญาณพี่เขามาแบบว่าเป็นเสือเชิญเหรอ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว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 แชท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  เชื่อมึงกูเชื่อมึง เชื่อมึง อ่าครับขอแบบ ขอแบบ ตรงตรงใจ ขอแบบตรงเป๊ะ ผมจะได้ไปกดเทเลอร์นะลุง ผมจะได้ไปกดตาลิลุง ลุงลุงลุงกูอยู่ทินิตี้เหรอ ลุงกูหน้าตาแปลกๆลุงลุง ลุงลุงเอาใครมาเนี่ยลุงลุงเลยคิดมาแล้วเว้ยปีใหม่แล้วลุงลองพูดปลาวานก่อนสุ่มดีไหมครับอ๋อลองปลาวานยังนี่คือเซนลายเซ็นเหรอปลาวานเหรอ ปลาไม่วานไม่ใช่ปลาดิลุงจะโกรธไหม เราต้องเซ็นว่าวานใช่ไหม เฮ้ย อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะผมกดกดใหม่แล้วมันไม่มีอโลน่ามาแปะเลยหมายความว่าไง ลุง อันนี้ลุงใช่ไหมเราลองพิมพ์ ปาน โอ้ยใบสุดท้ายเลย ให้ลุ้นเหนื่อยอีกแล้ว ลุงให้ผมลุ้นเหนื่อยอีกแล้ว ลุง ขอร้อง ลุงกูหน้าตาแปลกๆลุง ลุงกูแบบ เป็นเด็กก่ออ่ะลุงลุงเป็นเด็กก่อ โหจิมินโหจิมินเฮ้ยมาอีกแล้วลุงลุงอย่าให้ความหวังผมดิ โอ้โห พิมพ์หวานไม่ตอบโจทย์ว่ะแชท หวานก็ไม่ได้ เจอพีเตอร์พีเตอร์เซ็นว่าอะไรดีวะ เอ เปโด ลุง ลุงอย่าแย่ผมเยอะหัวใจผมจะวาย ลุงลุงครับ เฮ้ย <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยตลุปแล้วต้องเป็นคำนั้นเหรอ เปโดเปโดเปโดโกงโกงเชียร์เลยโดนไปแปดสิบแล้วเนี่ยอ่ะเราได้ลุงแล้วนะครับ รอบนี้เพชรผมเตรียมมาพอสมควรนะเผื่อเหตุกรณีไม่คาดฝันแต่เนื่องจากลุงใจดีนะครับผมจะไปนัวกับเทเลอร์ต่อ เฮ้ย ฮอตว่ะฮอตมิวจริงสองลุงด้วยมาดิเฮ้ยแกก็ชอบวิ่งงั้นเหรอ เทเลอร์เทเลอร์แกชอบวิ่งเหมือนกันเหรอตัวแชทสองลุงแชท สองลุงตรงนี้ สองลุงตรงนี้ แปลกๆ สองลุง ฮะ วะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมจำไม่ผิดว่าคามุ มันตัว limit ปะวะคามุว่ายน้ำนี่ตัว limit ไหม ร่างร่างไหนร่างไหนของวาคามุเป็นตัว limit ปะร่างแรกอ๋อร่างแรกเป็นตัว limit ใช่ไหม สองลุงก็ว่าแล้วนะครับแต่สองลุงก็ยังคงทำอะไรเทเลอร์ไม่ได้ เฮ้ย ฮอตว่ะ มาอีกลุงนะครับมาอีกหนึ่งลุงมาครับว่าคำว่าสี สีตรงนี้ จะได้อะไร มาครับเทเลอร์ เทเลอร์โอ๊ย น้อง เลยแล้วเธอบอกวิ่งดาวจัดไป พิมพ์เต็มๆดู นะครับ มาอีกแล้ว มาอีกหนึ่งลุงตรงนี้ เปล่า โอ้ย อยู่คนที่เก้าเลย ไม่ปลอดภัยสุดๆเลยอ่ะพอไปอยู่ท้ายๆอ่ะ เลิกครับ เฮ้ย กี่คนแล้วเนี่ยกี่คนแล้วที่หลุดออกมา <laughs> ที่ไม่ตรงเลทเนี่ย เครื่องดีดดีดเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ อย่าให้ความหวังอย่าให้ความหวัง เฮ้ยโอ้ไปอยู่ท้ายๆอีกแล้วอ่ะ <laughs> จากสถิติแล้วอ่ะ <laughs> ไอตัวท้ายๆนี่ไม่เคยไม่เคยปลอดภัยเลยอ่ะ อย่าให้มันไปถึง สถิติกูค่อนข้างแม่นน่ะอยากจัด เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย มาเถอะได้โปรด ขอ อ้าว เฮ้ยมันไปอยู่ข้างล่างอีกแล้วเป็นอะไรยังไม่ล้างท้ายมาก เป็นไปไหมเป็นไปได้ไหม ฮะ โอ้ว่าเป็นอาบิดอสแต่พอฉากหลังมันเป็นว่ายน้ำแล้วกูว่า <laughs> เออโอเค โอเคเว้ยอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำเว้ยคิดได้แย่ดี <laughs> ลุงส่งเราการันตีแน่เลยอะแค่พันสองนะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ย ต้องมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆ จริงๆ คือจริงๆจริงๆเลยนะขอร้อง บ้านหัวใจติดปีกเหรอ อ่ะ ดูสิ เฮ้ยเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วอยู่ข้างบนแล้วนะจากสถิติเนี่ย จากสถิติ ค่อนข้างแม่น แม่นมากๆใครเนี่ย ฮัลโหล เราเป็นใครอ่ะ โอ้ยลูกพี่การันตีแล้วเราพิมพ์ปีกไปไงเราก็เลยไปเจอนางฟ้าไง กดไปทีละโลเฮ้ยมันกินเฮ้ยผมเหลืออยู่นี่แสดงว่าผมสามารถเก็บให้มันครบหมื่นสองได้เอามาอีกแล้ว อย่าบอกนะมาออกตรงนี้ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อ๋อฮินาเดสอ๋อตอนนั้นไม่ได้กอดอ๋อโอเคโอเค ผมโชว์สองร้อยศูนย์ลุงให้ดูเหรอเฮ้ยลบลบเกมไปเถอะ อย่าบอกนะมาอยู่ตรงโลที่ร้อยที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะเธอลือ ดูหน่อยดิ กูหลุดเลทยันโลสุดท้ายอย่าแชท มึงคิดว่าไงวะ สรุปกดแรกผิดกดแรกถูกปะเนี่ยแม่งเหมือนกดซื้อถุงผิดอีกตอนนั้นร้องนะ มาดิวันดีส้มเอ้าผมจำสลับ <laughs> ใช้ บอสมีหลายตัว เทเลอร์เอาเอาเราเอาหนักเลยฮิโรโกะมันตัวอะไรอะ ศึกสลายอันทะเหรอชื่อทำไมชื่อมันประหลาดจังวะคือเขาจะมายิงไข่เราเหรอ